สวัสดีจ้า ทุกๆคน วันนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงคลิปที่ 4 นะ อ๋อเปล่าเพิ่งมาดูคลิปนี้แอบไม่ใช่อะวันนี้ฟิสิกส์กับคุณครูแทนนะคะ ก็ครูแทก็สอนในชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือม.4 นั่นเอง วันนี้ก็จะมาพูดถึงอัตราเร็วและความเร็วนะคะ ซึ่งก็จะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่เป็นเรื่องของระยะทางและการกระจัดมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยนะจ๊ะ อัตราเร็วและความเร็วเนี่ยมาดูความหมายกันก่อน อัตราเร็วคือระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ใน1หน่วยเวลา อัตราเร็วคือระยะทาง ระยะทางเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์ เพราะฉะนั้นแสดงว่าอัตราเร็วก็เป็นปริมาณสเกลาร์เช่นกันนะคะ เมื่อระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์ก็ส่งผลให้อัตราเร็วเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์เช่นกัน ก็คือบอกแต่ขนาด สมการที่ใช้นะคะ สมการที่ใช้จะเป็น v เท่ากับ x x คือระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ใน1หน่วยเวลาก็คือหารกับเวลานะคะ เพราะฉะนั้นอัตราเร็วใช้สมการ v เท่ากับ x ส่วน t ตัวแปร v เท่ากับอัตราเร็ว หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที เฮ้เฮ้เฮ้ทำไมหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที เอ้า ก็อัตราเร็วเท่ากับระยะทาง ระยะทางมีหน่วยเป็นเมตร หารด้วย t คือเวลามีหน่วยเป็นวินาที เพราะฉะนั้นอัตราเร็วก็มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีต่อ x คือระยะทางหน่วยเป็นเมตร t เท่ากับเวลาหน่วยเป็นวินาที ต่อมา ความเร็ว ความเร็วคือการกระจัดที่เคลื่อนที่ได้ใน1หน่วยเวลา ความเร็วคือการกระจัด การกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นมันจึงส่งผลให้ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ด้วย เพราะฉะนั้นความเร็วใช้สัญลักษณ์ v มีหมวก ทำไมต้องมีหมวก ก็เป็นปริมาณเวกเตอร์ไง ใส่เวกเตอร์ไว้ข้างบน เท่ากับการกระจัด x มีหมวก ส่วน t t ไม่ต้องมีหมวก เพราะ t ไม่สามารถบอกทิศทางได้ t เป็นเวลาบอกได้แต่ขณะ ตัวแปร V มีหมวกเท่ากับความเร็ว หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที x มีหมวกเท่ากับการกระจัด หน่วยเป็นเมตร และ t เท่ากับเวลา หน่วยเป็นวินาที หมายเหตุ วัตถุเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอเรียกว่า อัตราเร็วคงที่ เคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอก็คือเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่หรือความเร็วคงที่นั่นเองนะ มาดูตัวอย่างกัน 1 วัตถุเคลื่อนที่จาก A ไป B ตามแนว A B C D ดังรูป กินเวลานาน 20 วินาที จงหากอไก่ ระยะทาง กอไก่ ระยะทางคือการเคลื่อนที่ทั้งหมดถูกไหมคะ เคลื่อนที่จาก A ไป B B ไป C C ไป D ทั้งหมดเท่าไหร่ x ก็จะเท่ากับ 40 บวก 50 บวก 30 ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 40 บวก 50 เป็น 90 บวก 30 เป็น 120 เมตร ขอไข่ การกระจัด x มีหมวกเท่ากับ จุดแรกไปยังจุดสุดท้าย เขียนหัวลูกศรด้วยจะได้รู้ทิศทาง เพราะฉะนั้นการกระจัดก็เป็น 100 เมตร ไปทางทิศตะวันออก ต่อไปคอควาย อัตราเร็วเฉลี่ยคำว่าเฉลี่ยหมายถึงมีอัตราเร็วมีระยะทาง 1 2 3 4 5 ก็เลยเอาระยะทางเนี่ยหารด้วยเวลา ก็เอาระยะทางทั้งหมดรวมกันหารด้วยเวลามันทำให้ได้อัตราเร็วเฉลี่ย มันหมายถึงว่ามันมีการเคลื่อนที่ 1 2 3 มีหลายอันก็เอามาเฉลี่ยกันในระยะเวลานั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอัตราเร็วเฉลี่ย v เฉลี่ย v ไม่มีหมวกนะ v เฉลี่ยเท่ากับ ระยะทางส่วนด้วยเวลา ระยะทางทั้งหมด 120 หารเวลา 20 ก็เท่ากับ 0 ตัด 0 2 62 ตอบ 6 เมตรต่อวินาที งองู ความเร็วเฉลี่ย นะคะ ก็เท่ากับ การกระจัดหารด้วยเวลา t ก็จะเท่ากับ 100 หาร เวลาคือ 20 ตัดตัด 2 5 10 ตอบ 5 เมตรต่อวินาที ตอบ มาตัวอย่างที่ 2 รัดใจซ้อมวิ่งรอบสนาม ซึ่งมีความยาว รอบวงเนี่ย 400 เมตร ครบรอบพอดี ใช้เวลา 50 วินาที จงหาอัตราเร็วเฉลี่ย และความเร็วเฉลี่ยของ รัดใจ วิธีทำ หาอัตราเร็วเฉลี่ยก่อน อัตราเร็ว v เท่ากับ x ส่วน t ระยะทางส่วนด้วยเวลา v ก็จะเท่ากับ วิ่ง 1 รอบสนาม 400 เมตร เพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมดก็จะเป็น 400 หารเวลา t t เป็น 50 v ก็จะเท่ากับ 0 ตัด 0 5 8 40 8 เมตรต่อวินาที ต่อมาหาความเร็ว v มีหมวกเฉลี่ย ก็เท่ากับการกระจัดหารเวลา การกระจัดข้อนี้เป็นเท่าไหร่ วิ่งรอบวง นี่ วิ่งรอบสนาม จากจุดเริ่มต้น วิ่ง แล้วก็กลับมาจุดสุดท้าย จุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นการกระจัดเป็น 0 หารด้วยเวลา 50 ความเร็วก็จะเป็น 0 เมตรต่อวินาที ตอบ นะคะ อ่ะ มาดูวัตถุหนึ่งเคลื่อนที่จาก A ไป B ผ่าน C และ D ซึ่งอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันนะ เส้นตรงเดียวกัน เพราะฉะนั้นเส้นตรงเดียวกัน ก็คือในแนวแกน x เดียวกันเนี่ยคิดหมดนะจ๊ะคิดหมด ดังรูปใช้เวลานาน 10 วินาที อีตรงนี้ไม่ต้องเอามาคิดนะทำไม มันเหมือนการวิ่งที่หนูวิ่งทับเส้นอะแต่เขาเขียนทับเส้นไม่ได้ไม่งั้นหนูจะงงใช่ไหมล่ะเขาก็เลยบอกว่าซึ่งอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกันเพราะฉะนั้นก็คิดแต่อีสีน้ำตาลอะ อ่ะ กอไก่ระยะทาง ระยะทางคือการเคลื่อนที่ทั้งหมด x เท่ากับเท่าไหร่ วิ่งจาก A ไป C เท่าไหร่ 20 บวกกลับมา D อีกเท่าไหร่ ตรงนี้ยาวตรงนี้ 20 ใช่ไหม หายไปตรงนี้เท่าไหร่ 5 20 ลบ 5 ก็เป็น 15 ตรงนี้ 15 เมตร วิ่งลงมาตรงนี้อีก ถึงตรงนี้ ตรงนี้หายไป 5 นะ ตรงนี้หายไป 5 ตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ 10 ก็เป็น 10 เมตร เพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมดก็จะเป็น 20 บวก 15 บวก 10 ก็จะเท่ากับ 45 เมตร การกระจัด x มีหมวกก็จะเท่ากับ จากจุดเริ่มต้นตรงนี้ ถึงจุดสุดท้ายตรงนี้ เห็นไหมเส้นตรงเดียวกันนะ ยาวเท่าไหร่ เท่าไหร่ลูก ยังไง 5 บวก 10 ก็เป็น 15 เมตร คอควาย หา อัตราเร็วเฉลี่ย อัตราเร็วเฉลี่ยก็จะเป็น v เท่ากับ x ส่วน t ระยะทางส่วนด้วยเวลาก็เป็น 45 หาร 10 ก็เท่ากับ 4.5 วินาที ขอโทษค่ะ 4.5 เมตร ต่อวินาที งองู ความเร็วเฉลี่ย v มีหมวกเท่ากับ x มีหมวก หาร t เท่ากับ การกระจัดเป็น 15 หาร 10 เท่ากับ 1.5 เมตรต่อวินาที ตอบ มาต่อข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย สมปองออกเดินจากบ้านไปตลาดใช้เวลา 15 นาที และเดินต่อไปยังโรงพยาบาลใช้เวลา 30 นาที ดังรูป จงหาอัตราเร็วเฉลี่ย และความเร็วเฉลี่ย ของการเคลื่อนที่ของสมปอง มาดูกันก่อนค่ะ จากบ้านไปตลาดใช้เวลา 15 นาที เราต้องทำหน่วยของนาทีเป็นวินาที โดยการ คูณ 60 ค่ะ เพราะฉะนั้น t1 ก็จะเท่ากับ 15 คูณ 60 ก็จะเท่ากับ 15 คูณ 60 ดึง 0 ลงมา 5 6 30 ทดหน้า 3 6 1 6 บวกอีก 3 เป็น 9 เป็น 900 วินาที เดินต่อไปยังโรงพยาบาลใช้เวลา 30 นาที เมื่อ 15 นาทีใช้เวลา 900 วิ เพราะฉะนั้น 30 นาทีเป็น 2 เท่าของ 15 นาที จาก 900 วิก็เป็น 1,800 วินาที อ่ะ เรามาหาอัตราเร็วเฉลี่ย บอกแล้วว่าคำว่าเฉลี่ยก็คือการที่ เดินทางไปหลายๆจุด แล้วเราเอามาบวกกัน นะคะ บวกกันแล้วก็หารเวลาเฉลี่ยทั้งหมดนะคะ เวลาที่ใช้ทั้งหมด ก็คือเอา ระยะทางที่ใช้ทั้งหมด หารด้วยเวลาที่ใช้ทั้งหมด มาอัตราเร็วเฉลี่ย v เนาะ v เฉยๆนะคะ ไม่มีหมวก v เท่ากับ x ส่วน t ระยะทางทั้งหมดก็จะเป็น 4 นะคะ จากบ้าน ไปตลาด 4 บวกกับ จากตลาดไปยังโรงพยาบาลก็เป็น 3 แต่อย่าลืมว่าหน่วยตรงนี้เป็นหน่วยอะไรคะ กิโลเมตรนะคะ เป็นหน่วยกิโลเมตร เพราะฉะนั้นทำ กิโลเมตรเป็นเมตรก็คูณ 1,000 หารเวลาทั้งหมด ก็จาก บ้านไปตลาดก็ 900 วินาทีบวกกับ 1,800 วินาทีก็จะเท่ากับ 7,000 หาร 2,700 นะคะ ก็จะได้อะไรเอ่ย 0 ตัด 0 0 ตัด 0 อ่ะ 27 หาร 70 27 2 54 ลบกัน จาก 0 ก็เป็น 10 ยืมหน้ามา 1 ตรงนี้เหลือ 6 10 ลบ 4 เหลือ 6 6 ลบ 5 เหลือ 1 16 ใส่จุด ดึง0ลงมานะคะ ดึง0ลงมา 27 อะไรได้ 160 27 5 27 5 5 7 35 5 2 10 13 135 ลบกัน ตรงนี้เป็น 10 ตรงนี้เป็น 5 10 ลบ 5 เหลือ 5 5 ลบ 3 เหลือ 2 เป็น 25 ดึง 0 ลงมา 270 อะไรได้ 250 เอ้ยขอโทษค่ะ 27 อะไรได้ 250 27 10 270 27 9 อ่ะ 27 9 9 7 63 9 2 18 บวกอีก 6 เป็น 24 2 4 3 อ่ะ เราต้องการทศนิยม 2 ตำแหน่งก็พอแค่นี้ เท่ากับ 2.59 เมตรต่อวินาที อ่ะ ต่อไปหาเลยคะ หา ความเร็วเฉลี่ยก็คือ v มีหมวกเท่ากับการกระจัดหารด้วยเวลา t การกระจัดก็คือจากจุดแรกถึงจุดสุดท้ายนะคะจุดแรกถึงจุดสุดท้าย เป็นเท่าไหร่ หาแบบพีทาโกรัส 3 4 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 5 ถูกไหมคะเราใช้พีทาโกรัสบ่อยแล้วเราจะรู้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากระหว่าง 3 กับ 4 ก็จะเป็น 5 เพราะฉะนั้นก็เป็น 5 คูณ 1,000 หาร 900 บวก 1,800 ก็จะเท่ากับ 5,000 หาร 2,700 ก็จะได้ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 27 หาร 50 อ่ะ 27 หาร 50 27 1 27 ลบกัน ตรงนี้เป็น 10 ตรงนี้เหลือ 4 10 ลบ 7 เหลือ 3 4 ลบ 2 เหลือ 2 ใส่จุด ดึง 0 ลงมา 27 อะไรได้ 230 27 อะไรได้ 230 ต้องเป็น อันนี้มัน 9 มันเกิน อ่ะ 27 8 อ่ะ 8 27 คูณ 8 7 8 56 8 2 16 บวกอีก 5 ก็เป็น 21 ถูกไหมคะ 8 2 16 บวกอีก 5 เป็น 21 ก็เป็น 216 ลบกันเหลือเป็น 10 ตรงนี้เป็น 2 1 4 ดึง 0 ลงมา 27 อะไรได้ 140 ก็ 27 535 ตรงนี้เราต้องการทศนิยม 2 ตำแหน่งพอแค่นี้ก็จะเป็น 1.86 เมตรต่อวินาทีนะ ไปทางทิศ อะไรลูก ทิศตะวันออก เฉียง ใต้ นะทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตอบค่ะตอบ แค่นี้เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เกี่ยวกับ ความเร็วอัตราเร็วเราก็จบแค่นี้เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะครูแทจะมาสอนเรื่องอะไรก็มาติดตามชมกันตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ